ฮัลโหลชีวิตสาวไทยในสวีเดนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆวันนี้พาพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ มา ล้างรถนะคะ มันที่นี่ไม่มีบริการนะคะทำความสะอาดหรือว่าบริการล้างรถเหมือนที่เมืองไทยนะคะ ทุกอย่างเราต้องทำเอง ขั้นตอนก็คือเราเข้าไปใน ศูนย์นะคะแล้วก็ไปซื้อบัตรล้างรถมานะคะ มันก็ แล้วเราก็จะเอามาแต้มที่นี่นะคะ แล้วก็ มันก็จะมีเครื่องฉีดเครื่องอัดเครื่องอะไรทุกอย่างนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราต้องเตรียมมานะคะนี่ค่ะ นะคะน้ำยาทุกอย่างนะคะ แล้วก็ผ้านะคะ เพื่อที่จะทำความสะอาดนะคะ นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะ เขาก็จะมีนี่ทุกอย่างนะคะ เป็นแบบโฟม เป็นแบบแปรงนะคะ แบบแรแบบแว็กก็มีนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็อุณหภูมิน้ำต่างๆนะคะ อันนี้เราฉีดน้ำยาแล้วนะคะ เราเวลาเพื่อที่น้ำยาทำงาน แล้วเราจะได้ทำการขัดล้างกันนะคะ
Okay.
ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเราใช้เงินไปทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าโครนนะคะในการทำความสะอาดรถในวันนี้นะคะ นี่มาดูเสร็จแล้วนะคะพี่น้องค่ะหลังจากเราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ ค่ะเงาวับจับตาเลยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ผลงานเราในวันนี้นะคะในการล้างทำความสะอาดรถนะคะ สะอาดเรียบร้อยหายใจสะดวกนะคะ ตอนนี้เราก็ล้างรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องเล่นเอาหอบทีเดียวเลยแล้วก็ใช้เงินไปทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าโครนนะคะในการล้างทำความสะอาดซึ่งน้ำยาเราก็เตรียมมา สถานที่ล้างรถแห่งนี้ในปั๊มน้ำมันนะคะ เขาก็จะมีหลาย มีน้ำยาให้พร้อมแบบ มีน้ำยาให้แบบมีหลายราคานะคะแล้วก็ มีหลายๆอย่างนะคะแล้วแต่เราเลือกเอาว่าเราจะเอาโปรแกรมแบบไหนอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็เหนื่อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรา ขอตัวไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ